ขออนุญาตถ่ายถ่ายรูปนะนิดนึงได้ไหมจ๊ะ ได้เนาะ
มาแล้วมาแล้
ไปเลยไปไหนไปเลย
ว หายไปหนึ่งวันเต็มๆหนูขอพูดก่อนเจ๊หนูขอเปิดเปิดหัวก่อน
เดี๋ยวใส่ลุงจิตมาหมด เขามาแล้วเขาก็ถือปืนมาด้วยเลยนะตำรวจสั่งแล้ว
หนูขอเปิดหัวก่อน
ไม่ต้องมาเปิดละมึงอะมาเปิดหัวบ้านกูทำไมอะ
เมื่อวานที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เนื่องจากพี่จอยมีภารกิจ ซักผ้าของเจรัตนา
พระทำโทษอีเหี้ยนี่อย่างหนัก
เจ๊
เออกูรู้ดีนะพระให้พูดยังไงอะ
เฮ้ยพี่จอเขาไม่ได้พูดคำนี้นานมากแล้วนะ
เออเออกูไม่ได้เป็นใช่ไม่นานหรอกนะพระ
เออ
พระทำ
ให้เริ่มพูดยังไงอะ
พระพระทำโทษไอ้เฮียนี่
แจง แจงพรุ่งนี้แจงถูกแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งแน่เลยอ่ะเพราะว่า
สาธุ
เพราะ
พูดหาอะไร
เพราะว่าเจ๊ไม่ได้พูดคำนี้กับใครเลยมานานมากแล้วอ่ะ
อุ้ยเจ๊ ไม่ได้พูดนานมาก
เจ๊เกลียดมันเหรอ
กูนะเป็นลูกพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบนะพระสงฆ์รู้เรื่องหมดเลย
เจ๊
เฮ้ยพระ
ซื้ออะไรพรุ่งนี้ซื้อเลขอะไร
ฮ่าฮ่า
มึงต้องมาฮ่าฮ่าปาก
<laughs>
หนู
โสโครก
เออ
หนูจะซื้อเลขนี้เจ๊ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊เจ๊กูก็อยู่นะเดี๋ยวไปไปพูดกับตำรวจหมด
จริงเหรอ เจ๊ขอดูลอตเตอรี่หน่อยดิเพราะว่าแจงต้องเฮงแน่เลยเพราะว่าเขาไม่ได้พูดคำนี้มากี่เดือนแล้วอะ
ไม่ได้หรอก อุ้ยนาน
โอ้ย
ตั้งแต่มาอยู่บ้าน
มาก
เจ๊จุกเขารู้เรื่องหมดเขาได้ยินนะนอนในบ้านเขาก็ได้ยินเขาไปคุย
เราเขาแทบไม่ได้พูดเลยปะไม่เคยได้ยินคำนี้เลยนะ
อันนี้แปลว่าเขารักหนูใช่ไหมวะ
กับตำรวจหมด
รักมาก
ใครก็จะรักมึงล่ะ
เออชัดไหม ชัดไหม
เจ๊เจ๊จำหน้าหนูได้ไหม
กูไม่จำหรอก
<laughs> ไม่ได้อยู่ในความทรงจำใช่
ถ้าขืนเป็นอย่างนี้หนูจะไม่ให้เจ๊เป็นน้าหนูแล้วออกไปจากการเป็นน้า
เออ มึงก็ออกจากบ้านกูไปเลยนะตำรวจก็พูดกับกูมันอย่างนี้นะ
เจ๊เจ๊
เดี๋ยวก็มาตามกูกันหมดเลยพี่
เจ๊เจ๊
เจ๊เดี๋ยวหนู
โนบิด
เจ๊ตั้ง
จัดการให้
นายอีศักเนน
สตินะ
เจ๊เดี๋ยวจัดการให้
เจ๊ตั้งสติลองดูชั้นล่าง
ถ่ายรูปคนเดียวเลย
ถ้าไม่ไม่ให้ถ่ายมันใช่ไหม
เอ้า
เออไม่ต้องถ่าย
เรื่องอะไรจะเป็นโอ้โ
<laughs>
หน้าอย่างนี้ไม่ต้องมาถ่ายบ้านฉันหรอก
ห
ไม่ให้ถ่าย
เอาพี่จอยแล้วไปถ่ายเขาคนเดียว
เดี๋ยวใส่
อ้าว
ได้ไงอ่ะ
ลุงจี๊ดมากันหมด
เจ๊มันถามว่าทำไมถึงจ่ายเทถ่าถ่ายเจ๊คนเดียวไม่ถ่ายมันบอกไปสิว่าเพราะว่า
เขาจะถ่ายมึงทำไมเลยปากพ่อย
เออ บอกว่าแล้วมันมันเป็นคนไม่ดังถ่ายแต่คนดังคนเดียวเนอะ
ปาก ปากมันเนาะ
อ๋อปากมัน
คิดว่าตัวเองดังเหรอ
ใช่ที่กูรัตนาหอเลนะ
ดังไหมเจ๊ดังไหม
พระสงฆ์นี่กวักมือเรียกตลอดชีวิต
คิดว่าตัวเองดังเหรอ
แล้วเจ๊ดังไหม
ดัง
โอ้ย
ดังขนาดไหน
โอ้ยเรียกเข้าวัดเข้าวาคุยกันอย่างโล่งโจ้งเลย
โอ้โห
คิดว่าคิดว่า
ให้บอก มาหมดเลยนะรัตนาใจเย็นๆนะที่บ้านเป็นยังไง
คิดว่าตัวเองมี คิดว่าตัวเองมีคนรู้จักเยอะเหรอ
รู้จักสิวะ กูนะไม่ใช่คนธรรมดานะพระพระสง้สารด้วย
โอ โอ้พอสงสาร
เขาจะอู้เขาไม่สงสารคน แบบนี้หรอก
เออเขาไม่เขาไม่สงสารคนอย่างนี้หรอก คนอย่างเงี้ยเฮ้ยพระพูดไม่เอาแล้วคนสักกระเบือ
โอ้ย
เฮ้ยพี่จอยต่อไปนี้นะ
เออต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เนอะ
หนู หนู หนูบอกก่อนเลยนะต่อไปนี้
เออมึงบอกไปเถอะ
เมื่อไหร่ถ้าถ่ายคลิปหนูโดนตุ๊บหนึ่งแอนตาซินจ่ายห้าร้อย
แอนตาซินไหนอะ
ใครคือแอนตาซินแสดงตัวออกมา
มันก็โทษเธอ
<laughs> มันจะมาโทษหนูได้ยังไง
นี่ นี่สองตุ๊บนะ
มึงไม่ต้องไปโทษใครก็ส่งเดชที่ปากห้อย
<laughs> อีปากห้อย
เฮ้ย
นี่รู้ดีหมดเลยนะวงการนี้รู้เรื่องหมดเลยคุย
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อวงการนี้เขารู้เรื่อง
คุยกับตำรวจมาเยอะ
อ๋อ
แม่ดาราใหญ่
มึงนี่อีใหญ่อีอีชี้
ว้ายนะ
อย่า
เนี่ย
ใจเย็น
พูดคำ
พระสงฆ์พูดกับเราอย่างนี้เลย
พี่จอย
จริงนะเขาพูด
นะ น้าจ๋าน้าดูอันนี้ให้หนูหน่อยนะอันเนี้ยคือ
อะไรอ่ะ
มันคือขาตั้งขาตั้งกล้องและอันเนี้ยคือกล้องเจ๊เวลาเวลาเจ๊จะเข้ามาใกล้หนูเจ๊ต้องระวังอันนี้ให้หนูนะเดี๋ยวมันพังอีกนะช่วยหนูหน่อยนะเดี๋ยวมันพังมันแพง
ทำไมนะ โอ้ย พระพูดกับเราเยอะเลยนะไม่ต้องช่วยใครนะมาในบ้านเธอบอกกับผมเนี่ยผมจะเอาปืนไปยิงคน
อ๋อ เอ้า ต้องช่วย ช่วยกันอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม
เขาเขาจะยิงคน่น่ะ
เดี๋ยวพระจะทำโทษเจ๊อย่างหนัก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 
ไม่ไม่หนักกูหรอกหนักคนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ย มึงโดนแน่เลยเขาพูดอย่างนี้เลย
เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊หนูถามอีกคำเดียวเลย
ไม่ต้องมาถามหรอกเขาเอาเรื่องแน่เลยนะ
พรุ่งนี้วัน
ไม่เจ๊
พรุ่งนี้วันอะไร
เพื่อนพี่โน่นะคุยกับเราเยอะเลย
อ๋อ อ๋อคุยเยอะเจ๊อันเนี้ยคือพรุ่งเนี้ยมันเป็นวันศุกร์มันเป็นวันแห่งความหวังของชาติเจ๊เจ๊มีอะไรจะแบ่งปันไหมจ๊ะ
ในวัดจะรู้เรื่องดีหมดเลย
อ๋อต้องไปถามคนในวัดใช่ไหม
ไม่ จะจะถามยังไงเขาคงไม่ตอบตามตรงหรอก
เอาเหรอไม่ตอบตามตรงเหรอ
เฮ้ยเขาพูดดีกับเราหมด
พูดก็พูดยังไม่เป็น
ไม่
เลย
เลย
เขาใบ้ได้ไหมเขาใบ้ได้ไหม
แบ๊ะแบ๊ะ
ไม่ต้องถามอย่างนี้หรอกนะ
อ๋อเหรอ
แบ๊ะแบ๊ะ
มึงมีแบ๊แบ๊นี่ควายดอง
เจ๊
มันมาอยู่บ้านฉันได้ยังไงเนี่ย
เจ๊
เจ๊
เดี๋ยวพี่โนก็แอบยิงคนเนี่ยอย่างตายเลยนะ
เจ๊หนูถามหน่อย หนึ่งถึงสิบเจ๊ชอบอะไรหรอ
ดูพูดนะ
ดูมาถามแล้วจะตอบทำไม
ชอบชอบอะไร
เขาก็ไม่ได้คนเหี้ยอย่างมึงหรอก
อุ้ย
อ๋อ
เจ๊เจ๊เจ๊บอกหนูไม่ต้องไปบอกมันกระซิบหนูไม่ต้องไปบอกมัน
เฮ้ย เออถ่ายถ่ายดีก็ถ่ายมาเลย
ถ่ายไม่ไม่ถ่าย
ถ่ายกี่รูปเจ๊จะถ่ายกี่รูป
ทำไมต้องถามกูอย่างนี้ด้วย
ไม่เขาจะได้เลิกถ่ายสักทีไงจะถ่ายกี่
โอ้โห
ไม่
รูป
เจ๊เจ๊จะให้หนูถ่ายกี่รูป
รูปเดียว
รูปเดียวเหรอรูปเดียวเหรอไ
อ่ารูปเดียวก็หนึ่ง
เดี๋ยวมา
อ้ไม่ต้องตี
เอ้ย
เดี๋ยวมากันเต็มที่เลยนะศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนดเต็มที่หมด
ไม่ต้องมายุ่ง เจ๊ เจ๊รู้จักลอตเตอรี่ไหมจ๊ะ
โอ้โหไม่ต้องถามอย่างนี้หรอก
เขาไม่เขาไม่ชอบการพนัน
เจ๊ อ๋อเขาทันนี่เนาะทันทัน
เขาทานลอตเตอรี่แต่เขาอ่ะเป็นคนไม่ชอบการพนันเพราะฉะนั้นเจ๊เขาจะไม่ไม่ซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม
บ้านเราคนเยอะ
อ๋อคนเยอะ
เจ๊
บ้านใต้นี่โหยคนมานั่งบ้านกันเต็มเลยมาคุย
เจ๊ จริงๆอ่ะถ้าเจ๊เขาดีขึ้นเยอะหนูก็จะบอกว่าไม่ให้เลขก็ขอยืมตังค์ได้ไหม
มึงจะยืมกูเหรอกูจะให้มึงเหรอไอ้หน้าด้าน
โอ้ย <laughs> ใครจะไม่ให้ล่ะเออโอ้
เอาถ่ายถ่ายมาเลย
โอเคเจ๊หนูขออนุญาตถ่ายเจ๊หลายรูปได้ไหมจ๊ะ
ได้ได้
ได้กี่รูป
เจ๊ เจ๊ให้หนูถ่ายได้กี่รูป
ไหวกี่รูปไหวกี่รูป
หยุดไปไม่ต้องมาพูดเจ๊เจ๊จะให้หนู
อีป่าค่อย
เจ๊จะให้ให้ถ่ายได้กี่รูปจ๊ะ
ไม่กี่รูปหรอกนะ
ไม่กี่รูปอะเท่าเท่าไหร่ดีจ๊ะ
แล้วเธอคิดกี่รูปไง
คิดกี่รูปยังไงหนูถ่ายฟรีได้ไหมต้องจ่ายตังค์ปะต้องจ่ายตังค์เจ๊ไหม
เขาถ่ายฟรี
ไม่ต้องแล้วนะ
จ่ายฟรีใช่ไหม
พระเขามองดูกันหมดเลย
ไม่พอดีอะถ้าสมมติเจ๊คิดเงินหนูก็จะให้เงิน
กูไม่ต้องมาพูดเลยคือเรื่องคิดเงินนะไม่ต้องพูดหรอกนะ
หนูจะจ่ายเจ๊ไง
ถ่ายถ่ายมาเถอะรูปสองรูปพอ
ถ่ายฟรีถ่ายฟรี
รูปสองรูปเขาบอกถ่ายรูปสองรูป
รูปสองรูป
ตีได้ไหม
รูปสอง
<laughs> หยุดหยุด
ควายดอง อีดับเบิลควายดอง
เจ๊
มึงอย่ามาซ่าอย่างนี้นะกูเอามึงแน่
อุ้ยอย่ามาซ่านะ
ไม่ใช่คนจริงเลยนะเดี๋ยวคนเขามายิง
เดี๋ยว
อย่ามาซ่า
มึงหมด
ฉันนั่งเฉยๆหาว่าฉันซ่า
ก็ซ่าที่ปากไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
ซ่ากันแบบสั้นๆก็ยังไม่เคยมั่นใจ
ควายดองควายดองควายดอง
เพลงบอกอายุเลยนะแจง
มันพูดมากไหม
เออพูดมากจริงเลยเนาะ
เลขก็ไม่ให้
เออ
จะถ่ายไหมเนี่ย
ถ่ายอีกได้ไหมจ๊ะ
เอาถ่ายมาเลย
อีกอีกนิดนึงนะ
พี่
เออโอ
อีกนิดนึง
จอย
เคโอเค
อะ
เขาก็ไม่ได้สวยเสะสวยสะสวยอะไรจะไปถ่ายทำไม
อ้าว
มึงเลยอีขี้เหล่อีขี้เหล่
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยเขาถ่ายถ่ายเจ๊มาเหอะไม่เป็นไร
อ่าอ่าถ่ายเจ๊ได้นะขอ
พี่จอยถ่ายหนูอย่าไปถ่ายเจ๊
คนนี้ถ่ายตัวเองจะถ่ายยังไงล่ะโอ้
ไม่ต้องถ่ายมันหรอกเอาเอาตีนนั่นถ่าย
ไม่ถ่ายนะ ว้ายใจเย็นเจ๊
เอ้ยนี่เนี่ยพี่โนกูได้ยินเนี่ยนะเขาจะยิงมึงเลยเนี่ย
อืม
เจ๊เนี่ยนะ
พี่โนโอ้โหย
ยิ่งกว่านักแสดงมืออาชีพอีกนะ
เออยิ่งกว่านักแสดงอะไรแหละมึงไม่ต้องมาชี้อย่างนี้หรอก
เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
ตัวมึงอาจจะตายโดยอัตโนมัติเลย
พี่จอยเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ก่อนที่จะตั้งกล้อง
เออเออ
ดูนะ
อ่ะเขาคุยกับหนูดีนะ
เออ
พูดมากเนาะ
กอดหนูด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋อโอ้ยเจ๊แต่เมื่อกี้หนูเห็นเจ๊กอดเขาจริงๆนะ
มากอดหนู แล้วพอกล้องขึ้นปุ๊บ
กอดอะไรมันละ
เจ๊กอดเขาจริง
โอ้หน้าอย่างมึงเลยกูจะกอดแหละพูดมาเหอะสับเรื่องไปเหอะกูไม่เคยกอดคนอย่างนี้เลย
เจ๊กอด
โอ้โห
<laughs> เจ๊เขาเกลียดชังมาก
คอนเซ็ปต์เขาคือเกลียดหนูพอกล้องขึ้นปุ๊บก็
เออ
ไม่เคยไม่เคยเกาะไม่เคย
เกลียดหนู
อ๋อเหรอไม่เคยกอดเหรอ
ไม่เคยกอดไม่เคยอะไรอย่างนี้เลยชีวิต
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อ่ะเจ๊ และถ้าเกิดว่ามันกอดเจ๊ล่ะได้ไหม
กอดกูจะถีบเลย
<laughs> ยังไงก็ไม่ได้
หนูก็ไม่กอดหรอกเดี๋ยวหนังติด
เออไม่ต้องกอดหรอก
เดี๋ยวหนังติด
เอ้ยมึงพูดไปเลยเดี๋ยวมึงอยู่บ้านนี้ไม่ได้หรอก
แจง เบาเบาเบา
เจ๊เจ๊เถิบถอยหลังพี่จอย
คน
เบา
ไว้เขาเถิบเดี๋ยวล่วง
คนแถวนี้เขาจะยิงกันหมดเลยเขาพูดเขา
เบาเบาเจ๊จ๋า
เดี๋ยวล่วง
พูดอย่างนั้น
นั่งดีๆนะระวังร่วงนะจ๊ะโอเค
เดี๋ยวมากันหมด
ล่วงมา
อืม
เลยมากันเต็มหมด
อะไรหายากนะรุ่นเนี้ย
ไม่หายากละเดี๋ยวมีคนมาบ้านฉันเต็ม
<laughs>
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดานายมโนดเนี่ยมันคิดไม่ถึงเลยเดี๋ยวมากันโดยอัตโนมัติมา
ใช่เดี๋ยวให้มาให้หมดเลยมาจัดการเนอะเออพูดเยอะ
พูดก็พูดไม่รู้เรื่อง
กูพูดรู้เรื่องนะกูเป็นพยาบาล
เออ
ถ้าพูดรู้เรื่องขอเลขหน่อย
ด้วย ดูมันเลขดูมันพูดนะ
เออ เออเออพูดอะไรอย่างนั้นนะ
อีปากอย่างมึงนะกูจะให้เลขอะไรมึงล่ะ
เออจะไปให้ทำไม
แหละ
ไม่ต้องให้จ้ะไม่เอาจ้ะ
เออก็ดีทีวะ
เพราะฉันมีเลขของฉันแล้วจ้ะ
เอออีเดี๋ยวมันสับ
อุ้ย
อุ้ย
เจ๊ไม่เอาไม่พูดคำหยาบ
เฮ้ย โอ้ยอีเนี่ยหยาบอย่างรู้เรื่องเลยนะปากคอเลย
ไหนเจ๊จะเวลาเจอหน้ามันเจ๊ทำหน้าเกลียดมันจัดเลยเหรอ
ล้อร้ายมาก
หนูหนูหนูทำ
ใช่
อ๋อ
อะไรให้เจ๊เกลียดหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ยมันจะมาต้องยกเรื่องเลยนะ
โอ้โห
จะถ่ายก็ถ่ายดีนะน้องเจ๊
ไม่ต้องไปถ่าย
จะไม่เข้า
หน้าเหี่ยวเหี่ยวมาถ่ายหนูนี่สวยๆ
หน้ามึงในอีเหี่ยวไงดับเบิลเหี่ยวเนี่ย
เบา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 นะ
กูดำเนินเรื่องเรื่องนี้เรื่องจริงกูเป็นแน่แน่นอนเลย
แต่แต่ว่าเมื่อกี้นี้ก็บอกก่อนนะคะว่าเมื่อกี้นี้ตอนก่อนที่จะขึ้น
เดี๋ยวเรื่องเป็นจริงมาแล้วพระสงฆ์มาแอบบอกกับเราเลย
ก่อนที่จะขึ้นกล้องจับทุกคนในบ้านวัดความดันหมดแล้ว มีคนเดียวที่ความดันสูงคือใคร บอกเฉลยหน่อยได้ไหมใครความดันสูงคนเดียวในบ้าน
ไม่รู้
พี่ไง <laughs> ความดันสูง
ไม่ไม่สูงหรอกไม่สูง
ไม่สูงเนาะไม่สูง
เออ ไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่คิดหรอก
เจ๊ต้อยความดันไม่สูงเหรอ
เป็นคนดี
เจ๊ต้อยความดันปกติเจ๊จุกก็เริ่มเริ่มจะเริ่มจะสูงแล้วแต่พี่อะสูงแล้วเพราะน่าจะเพราะไม่ได้นอน
อย่าพูดอย่างนั้นเลย เขามาเขามากันเต็มที่เลยนะถือมีดถือปืน
นี่นี่นี่รู้สึกรู้สึก
ไม่ต้องมาไม่ต้องมารู้สึก
เจ๊
เออแต่ตัวเลยนะ
<laughs> อ๋อมาแตะตัวได้ยังไง
เจ๊ เจ๊มีความรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามึงเป็นคนไม่ดีในบ้านกูอะ
ไม่ใช่อย่าเพิ่ง
<laughs>
ยังถามไม่จบ
จะถ่ายมาถ่ายถ่ายเลย
จ้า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 
เจ๊มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ทำให้คนอื่นเขาไม่ได้นอนเลยอ่ะ
ไม่ต้องฟังนะ
รู้สึกยังไง
ก็ตายห่าไปเลยสิ
โอ้ยเจ๊สงสารหนูเหอะ
อุ้ย
มันน่ะตาย
อ
เธอ๋ไม่ตายหรอก
อ
เกี่ยวอะไรหนูไม่ได้อยู่บ้าน
อืม
เอ้ยปาก
นี้ เดี๋ยวหนูก็กลับบ้านหนูแล้ว
พระเขาไม่สนใจฟังมึงหรอกกูรู้จริงๆเลยในบ้านนี้เป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูก็กลับบ้านหนูแล้ว
ก็ไปไหนไปเหอะ
เจ๊ไปกับหนูไหม
ไม่มาต้องมาสาธยายอย่างนี้หรอก
เจ๊
เจ๊มาจะพาเจ๊ไปเที่ยวอ่ะไปไหม
ไปกับหนูไหม
กูไม่ไปหรอกบ้านกูว่าพ่อแม่ก็อยู่นะไม่ใช่แบบนี้นะ
พ่อไม่อยู่แล้ว แม่ก็ไม่อยู่แล
แต่ง้เรื่อง
ว
เจ๊เรื่องจริง เรื่อง
นี่
มึงไม่ต้องพูดหรอก
จริง
เดี๋ยวเรามี
ไม่ต้องมานี่นั่นนั่นนั่นนี่
<laughs> ตกใจ
อุ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาใจหายใจคว่ำ
เอาถ่ายรูปถ่ายเลยเจ๊จะไม่ถ่ายแล้ว
โอเคโอเคไม่พอมันพูดไงหนูก็เลยจะถ่ายก็ถ่ายไม่สะดวกเลย
แล้วจะถ่ายไปทำไมล่ะเนี่ย
เร็วๆนี้หนูจะพาไปสิงห์บุรีไปดูสุสานที่พ่อสถานกับแม่สะอิ่งอยู่
เออ
ขอบอก
กูก็จะไปดูให้มึงดูทางตายของมึงเนี่ย
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เจ๊ต้อยพูดอย่างนี้ไม่ได้
พี่จอย
จริงๆพระสงฆ์พูดกับเราเลย
รับไม่ได
โอ้โห้ ทำไมเขาฉลาดพูดอย่างเงี้ย
ทำไมเขาใช้คำพูดแบบนี้
พูดแบบนี้แหละพระสงฆ์พูดแหละ
เจ๊มันจะมากเกินไปแล้ว
เขาจะให้มึงอยู่ทำไมล่ะ
โอ้ยเจ๊
เขารู้ชีวิตมนุษย์ดีนะคนไหนน่า
โอ
เจ๊เจ๊เจ๊
ให้อยู่คนไหน
้
เจ๊ไม่เอาไม่พูดอย่างนี้ไม่พูดแบบนี้
น่าให้ตายอ่ะ เออกูจะพูด
เจ๊
ต่อไป
เจ๊ถอน
นะ
นี้นะกูจะ
คำพูดก่อน
นะห้ามพูดกู
พูด
เจ๊ถอนคำพูดก่อนบอกถอนคำพูด
มึง
กูไม่ต้องมาสอนกูนะ
ถอนคำพูด
เต็มคำพูด
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ถอนคำพูด
แจงเผาก่อน
มึงเป็นใครเนี่ยมาพูดในบ้านกูอย่างเงี้ย
พี่จอยให้เขาถอนคำพูด
เขาถอแจงจะจะสั่งเขาได้ไหมล่ะอย่างเงี้ย
ให้เขาถอนคำพูด
น้าหมอ
มึงเป็นใครล่ะ
น้าหมอน้าหมอจ๋าบอกถอนคำพูดแล้วให้มันไป
ไปไหนไปเลย
ไม่พูดก่อนถอนคำพูด
ถอนบอกว่าถอนคำพูด
อ๋อไม่ต้องมาสอนเรานะ
เจ๊เจ๊เจ๊ให้ถอนคำพูดแล้วจะให้มันไป
แล้วทำอะไรกันนี้
ให้ถอนคำพูดให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ้โหทำอย่างนี้เดี๋ยวเป็นจริงกันก็มานั่งกันแล้ว
<laughs> ไม่ถอนยังไงก็ไม่
ใจหายใจคว่ำมา
เดี๋ยวจุกเจ้าวัฒนาดาในมาโนดนะพากัน
โอเคโอเคเดี๋ยว
เมื่อกี้สิ่ง
โดนบันดาล
แจงหยุด
ที่เจ
ให้
ก่อน
รัตนาพูดเป็นเรื่องล้อเล่นนะคะ
เดี๋ยวก็มานั่งที่บ้านกันเต็มที่เลยพ่อแม่
เขาล้อเขาคือเอาแจงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ถือสาเขาหรอกอย่าไปคิดอะไรมาก
เป็นเรื่องล้อเล่นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมากันเต็มที่เลย
เพราะว่า เพราะว่าเนี่ยคนป่วยแบบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ได้สนใจเอามาเป็นประเด็นอะไรหรอกอย่าไปคิดเยอะ
นี่จะถ่ายรูปอีกนานไหมเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อีกอีกนานนะเจ๊สักหน่อยนึง
ผม บอกไป
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่นานหรอกนะ
อ๋อเหรอไม่ไหวเหรอ
เพราะว่า อย่างนี้พระพูดกับเราตรงๆเลยไม่ใช่เรื่องจริงนะมาพูดอย่างนี้อย่างนี้เธอ
อ๋อโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหนูพาเจ๊เลิกแล้วพาเจ๊ไปพักผ่อนเนาะโอเคโอเคแล้วยังไงตอนนี้เจ๊ต้อยไม่อยากถ่ายแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายกันใหม่โอกาสหน้าเนาะเจ๊ bye bye ก่อน
อืม โอเค อืม
bye bye
ไปเลยอีหา
อุ้ย <laughs> สวัสดีสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
คนเนี่ยมึงก็ไม่ใช่คนจริงในบ้านฉันเลยนะเดี๋ยวกูจะ
หอมก็